วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
HA PLAZA ตอนนัดดูตัว
รัก กับพี่รัก พี่รักก็กระจะปากดี รัก กับพี่รัก พี่รักก็กระจะปากดี ผมปากไก่จิ้นจอง ผมจะไปของแกง ผมมาเก่งของแงง ของแกงกระจมจะจุนจี
เอ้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  แฮกเว้ย
ครับ
สุดยอด
ขออีกเพลง
อ้าวเพลงอะไรพี่มาเดี๋ยว
งึกงึกงักงัก
งัก
พอละ
ก็เป็น
แล้วหน่อยว่าเราจะคุยเลย
อ้าวพี่ มันยังไม่ถึง intro เลยอ่ะ
ไปหานั่งริมทะเลแบบนั่งแบบโง่ๆกันดีกว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เออไม่ค่อยได้ไปบ่อยวะ
นี่ไม่ต้องไปหรอกนั่งโง่ๆริมทะเลอ่ะพี่นั่งอยู่ร้านผมพี่ก็ดูโง่
เก็บตังค์เลยมึงอะ
ผมไม่เห็นใครทำตกสักบาท ถ้ามีคนทำตกผมเก็บคืนแล้วผมคนดี
มึงเป็นเจ้าของร้านแล้วมึงกวนตีนอย่างนี้มึงจะขายได้เหรอวะ
อ้าวขายได้ไม่ได้ไม่รู้ดิวันๆมือไม่ว่าง
โอ้ขายได้
ปัดแมงวันว้าย
นี่ถามจริงจะให้ลุกขึ้นไปเตะหรือว่าวิ่งไปชนตีนเอง
โอ้โห ขอโทษครับโก
เดี๋ยวกูนะรองเท้าผ้าใบคู่นี้นะ
เออเป็นยังไง
จุ่มน้ำให้เปียกนะ
เออ
เตะจนกว่าจะแห้งเลยนะ
โอ้โห วาสนาโดนนิวบาลานซ์ปลอมเตะ
เฮ้ยอย่าพูดคำนี้อย่าพูดคำนี้
ทำไม
เรียกก๊อปเกรดเอ
ว้ายแสดงว่าตกเทรนผมเนี่ยไม่ทันเลยผมให้พี่ทั้งคู่ผมเช็คบิลให้พี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ใช่เจ้าของร้านนี้เจ้าของร้านอยู่นู่น
อ้าว
นี่คนเคลียร์เงินเสมียน
โอ้แล้วก็ไม่บอกนั่งแอคอยู่ตั้งนานไอ้น้องเร็ว
อ้าวมา
จะรีบไปธุระ
ดิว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 
เดี๋ยว
เฮ
เฮ้ย้
ย
บ้านมึงผิดแล้ว
มันหมุนมันหมุน แก
มันเข้าใจอะไรผิดป่ะ
นี่คืออะไร
เอาก็พี่ให้ทำอะไรพี่ทำอย่างเงี้ยมันก็หมุนไง
ไม่ใช่อย่างนั้นไอ้น้องไม่ใช่อย่างนั้นคือเนี่ย
อ๋อเนี่ย เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกปึ๊บ เนี่ย ได้องศายัง ได้องศาไหม
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นดิ
ยังไงพี่มันไม่เข้าใจ
คือ มึงเข้าใจไหมเนี่ยไอ้ที่กินเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
ยังพี่ปอก
เออแล้วก็ไม่บอก
ไม่บอก
ดิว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  เอ้ยรสชาติเป็นไงครับ
ว่าเจ็บ
นี่หวานเจี๊ยบ
ถูกต้องแค่นี้ก็จบแล้วจะได้กิน
สุดยอด
เอาเป็นว่ายังไม่เช็คบิลดีกว่า
เออสนุกดีสนุกดี
เดี๋ยวนั่งดีกว่าผมว่าสนุกแน่นอน
สนุกดี
ได้พี่
ดูท่าทางจะมีเรื่องฮาอีกเยอะใช่ไหมออส
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปมีเรื่องที่ลูกค้าเราขอโทษเขายังขอโทษก่อนไหว้ก่อน
เลงใส่
ไม่
พอเล่นอะไรเงียบๆแล้วก็ออกลูกนักเลง
มันเป็นทางหนีของเขา
ไอออสหรือมึง
เดี๋ยวลูกค้ามาลูกค้ามานะเคลียร์ลูกค้านะ
โอเค
ต้องตื่นเต้น
ล้ำมาเลย
เชื่อฉันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรเลย
สวัสดี
โอ้ยจะมาอายอะไรมากมายเอาไปนั่งไปนั่ง
ฉันกลัวจังเลย
โอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายถ้ากลัวเธอจะไม่ได้ผัวนั่งก่อนนั่งก่อน
อะไรครับแม่
หนูว่าเป็นลูกแม่นะแทนที่จะเกาะแขนแม่นี่เป็นแค่เพื่อนไปเกาะแขนเขาทำไม
มาโอมาอายทำไมอ่ะ
หนูกลัวแม่แม่พาหนูไปทำไมเนี่ยหนูอายค่ะแม่ค่ะ
แล้วมึงคิดว่ากูไม่อายเหรอ
น้องน้องน้อง
ครับ
ฝนก็ไม่ตกแมงเหี้ยอะไรเต็มร้านเลย
เฮ้ยลูกค้าผม
ตอนแรกมาตัวหนึ่งกูก็ไม่กลัวนะอันนี้มึงปล่อยมาเป็นคอกเลยเหรอ
เฮ้ยพี่นี่มนุษย์
นั่งก่อนอำอย่างเงี้ยจับเป็นผัวมาหลายคนแล้ว
โอ้ยเอาแล้ว
นี่วันนี้แม่นัดผู้ชายมาดูตัวนะลูกนะ ถ้าชอบก็บอกชอบเขาไปเพราะว่านัดงานตรงงานแต่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วนี่ถามลิลลี่เขามีประสบการณ์ดี
ลิลลี่ ฉันถามเธอหน่อยสิตอนนี้ฉันยังซิงอยู่นะแต่สมมุติว่าถ้าเกิดวันหนึ่งแล้วฉันมีแฟน ฉันมีอะไรกับแฟนน่ะเขาจะเรียกว่าอะไรหรอ
เขาก็ต้องเรียกว่า make love สิ
make love แล้วถ้าเกิดฉันมีเพื่อนฉันมีอะไรกับเพื่อนฉันน่ะเรียกว่าอะไรหรอ
ก็เรียกฉันไปด้วยไง
ยัง
แม่ดูแลเพื่อนหน่อย
ลืมหมด make friend make friend
เอาใหม่เอาใหม่ส่งไปใหม่ลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้เลย
เอาสองทีตบ
คนนี้ใช่ไหมที่แม่มาคุยกับหนูหลังกล้องอะว่าอยากพาไปซ้อมมุกที่บ้านอะเพื่อนคนนี้ป่ะ เพื่อนคนนี้ป่ะคุณแม่
กำลังได้กำลังได้
เอาเรื่องหนูก่อนเอาไม่
รู้อะไรตอนเธอเผลอนะ แม่ฉันมาคุยกับฉันว่าลิลลี่น่ารักนะแต่มุกตลกอะเขายังไม่ได้อยากพาไปซ้อมที่บ้านจัง แม่พูดป่ะแม่พูดป่ะ
แม่จะยัดมุกให้เขา
สอนมุก
พูดที่อะไรได้ถีบไปด้วย
ก็แม่พูดกับหนูอะ
เอา make friend ก่อน
โอเคแล้วสมมติว่าถ้าเกิดฉันมีเพื่อนแล้วฉันเมาบังเอิญว่าฉันอะเผลอไปมีอะไรกับเพื่อนอะเรียกว่าอะไรหรอ
make friend
make friend แล้วถ้าเกิดว่าฉันน่ะอยากมีอะไรกับผู้ชาย
เรียกฉันเรียกฉันเรียกฉัน
อ๋อเรียกเธอไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
อย่าลืมเรียกแม่ไปด้วยล่ะ น่ารัก
กลัวแม่จะไม่ไปอยู่กับผู้ชายกลัวแม่จะมาอยู่กับเพื่อนหนูนะสิ เพราะวันนี้แม่พูดหลายรอบแล้ว
หนูอะอำแม่ทั้งวันเลยนะ
ทำไมแม่เป็นอะไรไม่ได้เจอแขกสวยๆแม่ชอบมาพูดกับหนูหลังกล้องอะ
ชื่นชมเขาเขาเป็นคนมีความสามารถสะอาดสะอ้าน น่ารักดีตลกด้วยมองอะไรงอก ถามหาพ่อมึงเหรอ ทำไมหน้าเหมือนแม่มึงยังไง นี่น้องจ๋า
ครับ
ฉันจองโต๊ะนี้ไว้อะแล้วก็บอกจะมีอีกสองท่านนะผู้ชายเขามากับคุณพ่อเขา
ได้เลยครับ
ป่านนี้ยังไม่มาเลยอะ
เดี๋ยวผมให้เด็กรับรถไปตามให้ครับว่าไม่ทราบว่าอยู่ลานจอดรถหรือเปล่า
ร้านอย่างนี้มีเด็กรับรถด้วยเหรอ
อ้าวต้องมีสิครับเด็กรับรถเราอย่างนี้นะ
กูเข้ามามีแต่ซาเล้งกับจักรยานจอด
ทุกคนมาทำงานที่นี่มีเป้าหมายครับเจ๊
โอ้ย อย่างนักร้องที่มาร้องเพลงอะมีเป้าหมายยังไง
ไม่ได้คิดอะไรครับคิดแค่ว่ามาหารักแท้
โอ้ เอาแล้วเด็กเสิร์ฟอะ
เด็กเสิร์ฟมาทำงานไม่ได้หวังเลยแค่ว่าหวังมาหารักแท้
แล้วเด็กรับรถนั่นน่ะ
โอ้เด็กรับรถก็ไม่ได้คิดอะไรครับหวังมารักอะไรแท้ๆรถเรา เอาไปเปลี่ยนแถวบ้านหม้อ
ไปดูซิเข้ามาหรือยัง
มาโอ้ยเนี่ยกันเดินมาสองคนเลยพ่อลูก
อุ้ย
ว้ายแม่ มาแล้วเหรอ
สวยทำหน้าสวยไว้
ครับป้า
เชิด เลิศเชิดหญิงไว้ลูก
เวลาที่แฟรงก์เฟิร์ตลูกพ่อ จะต้องมีเมียสักทีนะ
ป้า
แฟรงก์เฟิร์ตไม่พร้อมเหรอ
แฟรงก์เฟิร์ตยังไม่อยากมีแฟนป้า
แฟรงก์เฟิร์ตจะมาช่วยเหลือตัวเองอยู่ทุกคืนทุกคืนไม่ได้นะ
โอ้อย่าว่าแต่แฟรงก์เฟิร์ตเลยป้าก็ช่วย
มาแล้วลูกมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เวลาจะมองผู้ชายเธอใช้หางตาเหล่นะอย่ามองตรงนะ
นี่เขามีประสบการณ์ใช้หางตาไม่ต้องมองเต็ม
สวัสดีครับพ่อใหญ่ ลูกสาวมาอย่างครับ
เรียกพ่อใหญ่
ผู้หญิงค่ะแม่ใหญ่อะไรก็ได้
อ๋อสวัสดีครับคุณพี่ครับแฟรงก์เฟิร์ตมาสวัสดี
แฟรงก์เฟิร์ต ชื่อฝรั่งด้วย
เขาหน้าตาดีมากเลย
หนูตื่นเต้นจังเลยพ่อหนู
สวัสดีคุณป้าเขาก่อนลูก
โอ้แม่ สวัสดีครับ
อุ้ย แฟรงก์เฟิร์ตอุ้ย
เขาหน้าตาฝรั่งมากเลยอะ
ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย
ตุ้ยนุ้ยหรอ
น่ารักมากเลยลูก
คืนนี้คุณครูสอนเต้นกี่โมงครับ
จะบ้าเหรอไม่ใช่ชุดมันเหมือนกันนั่นเอง ตลกทั้งพ่อทั้งลูก
พ่อโดนแล้ว
ตรงกลางเลยไม่เอาท้ายทอยด้วยนะ
นี่มาก็ดีแล้วไปรู้จักลูกสาวคุณแม่สิ
นี่คนนี้ลูกสาวเหรอครับ
คนนี้น้องนิกกี้
เอาแล้วรบกวนสอบถามนิดนึงนะครอบคนชุดเหลืองใครครับ
โอ้นั่นเพื่อนนิกกี้เขา
เพื่อนนิกกี้
เขามาเป็นเพื่อนวันนี้
ช่วยสอบถามนิดนึงครับคนอายุเยอะๆจะพอมีสิทธิ์ไหมมีโอกาสไหมครับ
มีค่ะ
60พอได้ไหมครับ60
ชอบเลย
โอ้60มันมีเงินโอนให้อยู่ตลอดเวลา
ประมาณนั้นนะ
มึงกลับไปก่อนเลยไป
แม่เพื่อนหนู
กูบอกให้มาเป็นเพื่อนลูกกู
แม่หึงเหรอ แม่หึงเหรอ
หวงสิหวงเขาไปจีบเพื่อนหนูทำไงอะแฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมครับอ่ะนั่งนี่ลูก
แฟรงก์เฟิร์ตคุยเลย
แฟรงก์
เฟิร์ตหรอ
ตัวดีๆทำตัว
ต้องหล่อแน่ๆเลยชื่อฝรั่งแฟรงก์เฟิร์ต
ทำไมนี่แฟรงก์เฟิร์ตอยู่นี่ ทำไมอะลูก
แฟรงก์เฟิร์ตไม่อยากมีแฟนนะป้า
แฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้ลูกจะชักว่าวอย่างเดียวไม่ได้ชีวิตนี้
ตายแล้วคุณทำอะไรกันนะครับเนี่ย
ฮะ
คุณทำไมพูดจาต่อหน้าผู้หญิงแบบนี้ล่ะ
จะเลี้ยงปลาปักกระเป้าอย่างเดียวไม่ได้ลูก
ไม่เกี่ยวเลย
โอ้โหแก่
ใจหายแวบเลย
พ่อขาชักว่าวแปลว่า
พ่อเฮียเฮียเฮีย
ตบหัวสั่นเลย
แม่
อุ้ยโกรธที่อำเรื่องชอบเพื่อนแน่เลยอ่ะ
ชอบเขาเล่นเก่ง นี่แฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ตเหรอ
เฟิร์ตนั่งคุยกับน้องเขาสิลูก
เอาแล้วคุณพี่
ผมขอยืนดูแล้วก็ยืนคอยประคองไปเผื่อลูกชายทำอะไรผิดพลาดผมจะได้แก้ไข
โอ้ยขอบคุณมากนั่งก่อนลูกนั่งก่อน ไม่มีอะไรก็น่าจะเช็คบิลกลับบ้าน
มันหาจังหวะไม่ได้จริงๆหาจังหวะพยายามปรึกษาอยู่ว่าจะทำยังไงกับตัวเองดี
สวัสดีครับผมชื่อแฟรงก์เฟิร์ตครับ คุณนี่ สวยนะครับ ตอนเด็กๆนี่น่าจะเป็นดาวโรงเรียนแน่เลย
ดาวเมเชียน เป็นหมากูเกิดมากูเป็นหมาเลย
คุยกับเขาดี
อะไรนะ
คุยดี
ฮะ
คุยดี
มาหูตึงเหี้ยอะไรตอนนี้ เดี๋ยวถีบไปนู่น
โอ้ยตีหัวไหล่
แม่ค่ะนี่เพื่อนหนูนะคะ
กูรู้แล้ว
สนุกอย่างเงี้ยจะให้ผมไปไหน
ไม่มีอะไรน่าจะออกไปนะฮะ
อยู่ตรงนี้ดูตลก
ให้หนุ่มสาวก็จีบกันนะ
ใช่ครับไม่เห็นนานแล้ว
คุณครับ ตอนคุณเด็กๆเนี่ยคุณต้องชอบเล่นตุ๊กตาแน่เลยใช่ไหมครับ
กูเตะบอล
เตะกับ กลุ่มเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมครับ
ผู้ชาย
เตะบอลกับเพื่อนผู้ชาย กี่คนครับ
10 คน
แต่พอเตะเสร็จก็แยกย้ายกลับบ้านใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
หวานหวานหวานนิดนึงหวานนะ
ไม่ได้ยินเลยพูดอะไรอ่ะ
เอาพ่อมึงกลับไปก่อนได้ไหม แค่มาส่งลูกมาเสือกเฮียอะไรกับเขา ปล่อยเด็กมันคุยกัน เฮียพังผืดจะไปตีหน้าน้องมันอยู่แล้วเนี่ย
แม่กวนแม่กวนมากเลย
ก้มไปกับพือ
คุณเป็นแฟนกับผมไหมครับ
เป็นก็เฮียอะไรอ้วน
เขาบอกว่าเป็นก็เป็นค่ะ
ไม่เป็นแม่ไม่ชอบ
เขาบอกว่าแม่เขารักคุณมากเลยค่ะ
ไม่ชอบ
ชอบมากมาก
ไม่ชอบ
เอ้ยมึงพอแล้วเขาบอกว่ารักค่ะรัก
หมาเขาด่าผม
ว่าอย่างนี้คงไม่ถนัดละคือ
ลูกคุยกับฉันก่อนนะจะให้เด็กมานั่งทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ได้เพราะโรงแรมฉันก็จองไว้แล้วงานแต่งโต๊ะจีนอาหารใดๆผู้หลักผู้ใหญ่ฉันก็เชิญไว้หมดแล้ว
ไม่ทำให้งานคุณเสียแน่นอนครับ ชอบเพลงไม่ใช่เหรอลูก
ร้องเพลงกันหน่อยสิลูกเผื่อจะได้กดอารมณ์ลงมาหน่อย
ลองดูหน่อยไหม
ได้ไหมลูก
ใจเย็นๆ
นิกกี้แม่ขอ
อะไรครับแม่
แม่ขอ
ขออะไรอ่ะ
ขอให้หนูอารมณ์ดีกว่านี้หน่อยโดยการร้องเพลง ปรับอารมณ์ลูกเป็นเพลงคู่
หนูร้องไม่เป็นค่ะ เขาจะร้องเพลงให้อีลิลลี่เลยอีลิลลี่ชอบร้อง มันก็ร้องสิ
แต่ถ้าให้ผมร้องผมก็ไม่อยากร้องเหมือนกันนะผม
พ่อร้องเองดีกว่าครับ
เดี๋ยวนี้เราลองด้วยค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมกับคุณลิลลี่ สัมผัสเพลงคู่กันนิดนึงดีกว่าจะได้ช่วยให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะครับ
เอางี้งั้นทั้งแฟรงก์เฟิร์ตและนิกกี้ใจเย็นๆหน่อยนะลูก
อยู่ฟังก่อนนะ ผมไม่ทำให้งานคุณเสียหรอกครับ
ได้
คิ้วลมพัดช่ำบอกไม้ไม้เกี่ยวนิดเดียวก็สุขเกินใคร โอ้ละเนาะ เจ้าดอกคำตายอย่าบอกนะใครๆว่ารักเราได้สู้สวรรค์
อ๋อผมร้องตอนไหนครับพี่ครับ ผมร้องตอนไหนครับ
ก็เขาให้เพลงคู่ไม่ใช่เหรอ
เพลงคู่ให้ร้องเพลงคู่กันนะฮะครับ
คุณไม่มีความจริงใจคุณไม่ฟังเหงียน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
คุณต้องฟังเหงียนสิครับ
ขอบคุณมากที่เปิดโอกาสนะ
บอกตรงนะเหมือนกลัวนัดมันมาให้มึง เอาเพลงดีๆเอาเพลงดีๆสักเพลงนึง
เอาเพลงดีๆสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ
เพลงดีๆนี้แต่งให้เธอ
คุณต้องด้นแล้วล่ะคุณต้องด้นแล้วล่ะ
ฉันอยากจะบอกกับเธอว่าฉันนะ
นึกถึงนวรัตน์เลยครับ
ฉ่อยเขาก็ได้นะเพลงฉ่อย
เพลงฉ่อยได้เหรอครับ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกัน ลิลลี่จะมาร้องเพลงเอิงเอิงเอิงเอยให้พอจ้าฟังนะเด้อ
โอเคครับโอเคครับจังหวะเนี้ยมึงไปออกกูออก
สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วส่วนเซาน่าบอกเลยว่าเธอมาแบบจัดเต็มทุกความฮาเชียร์ที่คำพร
เมียได้ ร้องได้อินแฟเอาง่ายๆ
ปูให้เมียได้ไหม
ได้เลย
เอาปูเลยปูเลย
ได้กาดำ
กำกา
ขาว
อะไรวะ กาวขา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา ไอ้สัส โทษนะอะไรเชียร์เฮียอะไรมึงไปถึงปากซอย
อะไรจ๊ะ
กูได้ยินนะที่รัก
พูดตอนไหน
บทดัง
ไม่เคยพูดเลย
ใช้โตใช้แม่มึงสิ
เอาอีกแล้ว
ตายแล้ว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 